Chromecast นี่ครับ กดไป
ที่เมืองของผม
สุด
เด็กทุกคน
ยอดครับผม
เราเรียกมันว่าเกมปลาหมึก
สวัสดีครับ วันนี้มีของเล่นใหม่มานำเสนอครับ Google Chromecast เปลี่ยนทีวีดิจิตอลธรรมดา ที่มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เขาบอกว่าสามารถ cast ขึ้นจอทีวีได้เลยนะครับ เราลองมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ Google Chromecast ตัวนี้ Gen สาม นะครับ แกะออกมาก็จะเจอ นี่ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เจอกับทีวีที่มีช่องเสียบแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ Google Chromecast นะครับ มีให้หนึ่งตัว <coughs> ข้างใน ข้างในมีก็ สายครับ สายชาร์จ สาย แล้วก็ ปลั๊กครับ คู่มือ หมดครับ ก็จะได้อยู่สามชิ้นนี่นะครับ เดี๋ยวลอง มาตั้งค่ากันดูครับ นี่นะครับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ถ้าจะให้ดีนะครับ การเสียบช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เสียบช่องที่หนึ่งนะครับ กรณีตัวนี้ช่องที่หนึ่งจะอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ทำการเสียบเข้าไปครับ เสียบเรียบร้อยครับ เดี๋ยว มาทำการทดสอบกันครับ ตั้งค่ากันครับ โอเคครับ ทางจอทีวีเราก็จะ กดไปที่เมนูที่เป็นตัวเลือกแหล่งกำเนิดนะครับ จะมี ดี ที วี เอ ที วี เอ วี นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เลือก เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ ที่เราเสียบช่องไว้นะครับ แล้วก็กด นี่ครับ Google Chrome Cache ในในแอป Google Home นะครับ ก็จะปรากฏอยู่ในหน้าจอทีวีครับ ทีวีก็มีการอัปเดตครับ ถึง หนึ่งร้อย ดูนะครับ ก็จะทำการรีสตาร์ทต่อแล้วครับทีนี้ อ้าว ขึ้นมาแล้วครับ ยังไงต่อครับ เกือบเสร็จ ตั้งค่าในแอป Google Home ให้เสร็จ จากนั้นเรียนรู้การทำงาน อ่าครับ เดี๋ยวกลับไปตั้งค่าต่อ ก่อนอื่นต้องดาวน์โหลดแอป Google Home นะครับ คือตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยก็ลองเข้าไปดูกันครับ แล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ เราก็ อ่า มันจะมีตัวแนะนำอยู่ด้านบนนี่นะครับ นี่นะครับ ตั้งค่า Chromecast ครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็เราจะเพิ่มบ้านหรือว่าเลือกบ้านหลังเดิมก็ได้นะครับ อันนี้กรณีนี้ผมก็จะใช้บ้านหลังเดิมนะครับ ก็กดถัดไปครับ อุ้ยลืมไปครับ ข้างบน เราต้องเปิด Wi-Fi ในวงไลน์ Wi-Fi เดียวกันด้วยนะครับ อ่ากรณีนี้ ผมต้องเปิด Wi-Fi อ่าครับค้นหาอุปกรณ์ พบแล้วครับ Chromecast อ้าวเราก็ ใช่ครับ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ เรียบ กดเชื่อมต่อไปเลยครับ ง่ายๆแต่ไม่เคยทำนะครับ ก็เพิ่งมาทำกับ ท่านผู้ชมนี่แหละครับ นะครับมันบอกว่าเชื่อมต่อแล้ว เห็นรหัสบนทีวีไหม เมื่อกดไปแล้วครับ ก็จะถามอุปกรณ์นี้อยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ กดเลือกห้องที่เราต้องการนะครับ กดเลือกเลือก Wi-Fi ครับ รหัสผ่านที่บันทึก ก็ตามนี้เลยครับ ต่อนะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เรียบร้อยครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัดไปครับ อุปกรณ์ของคุณมาพร้อมกับ YouTube แบบไม่มีโฆษณา สิบสี่ วันนะครับ ใช้ สิบสี่ วันแรกสูงสุด ถ้าแรกก็ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะขี้เกียจไปกรอกข้อมูลบัญชีนะครับ Netflix ไว้ทีหลังก่อนก็ได้ครับ ต่อไป ห้องนอนเนมี่พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเลือกคลิปตัวอย่างเพื่อดูวิดีโอ เพื่อดูวิธีแคช ลองดู Netflix ตัวแรกนี่เลยครับ แล้วก็กด Cache Cache ปุ่มข้างบนนี่นะครับ Cache ไปยังห้องนอนเนมี่แล้วกัน อ้าวดูครับ
Yeah, I remember.
I was scared,
โอ้โห
terrified, but then you, you gave me your shirt. And you made me feel safe. You made me feel like I could trust everything that you said.
โอ้
You lied to me.
เราก็สามารถ ที่จะลด
About having you know, intention.
เพิ่ม
I didn't want anyone to get hurt.
สบายเลยนะครับ
Like Daniel Fisher, because of what I was doing.
โอ้แม่เจ้า
I smiled.
ชัดมาก
Probably why Fisk didn't get sucked into a black hole.
Chromecast
Marriage, Marlene.
How does that help?
Because it's not to his father.
โอ้ Chromecast ชัดมากครับ
To when she remarried, which was two years after all the reports say she died.
ก็
She's still alive.
Yeah.
ดูแล้วก็น่าสามารถที่จะ cast ได้แล้วครับ
Kara destroyed Escape. Now Ben and I took a drive.
Oh, Kara, Kara.
ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนครับ ใช้งานได้ สะดวก
I know.
มากครับ
I know. I didn't leave my room late.
You should. You should have talked to your father.
โอเคครับ